ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรคไขมันในเลือดสูง ผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง เกินกว่าปกติ ไขมันตัวร้าย จะไปเกาะ ตาม ลิ้นหัวใจ ก็เป็นโรคหัวใจ ถ้าไปเกาะตามเส้นเลือดในสมองมากๆก็เป็นโรคเลือดในโรคในสมองตีบ และผมมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า โพโพลิส เป็นผลิตภัณฑ์ มีอย. เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเสริมการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน เสริมการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อให้สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น ซ่อมแซมเซลล์ แล้วก็ฟื้นฟูบำรุงเซลล์ให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงขึ้น จากราคาปกติ ข้างกล่องราคาแพ็คละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สองแพ็คก็ สามพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าผู้ใดสนใจที่จะซื้อสองแพ็ค ก็จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองครับ เพื่อจะ ใช้ในการเสริมสร้างซ่อมแซมสุขภาพเซลล์ในร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงขึ้น ผลิตภัณฑ์ เสริม ซ่อมแซมฟื้นฟู และก็ร่วมกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันทำให้สุขภาพที่ดีครับ